เข้าสู่ครัวย่าหนิงนะคะ เรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วค่ะ ส้มตำกับย่างกระดูกหมูนะคะ เรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วค่ะ นึ่งผักนะคะ ผักสัมปะปีค่ะสัมปะปีสัมปะปีคืออะไรสัมปะปีคือมีอะไรก็ โซยได้หมดค่ะ หิวมากเลยค่ะข้าวเช้าย่าหนิงยังไม่ได้ลงมือเลยค่ะวันนี้ช่ำๆมากเลยช่ำๆมากเลยเพราะว่าเนื้อเขาฉ่ำเนื้อเขานิ่มเพราะว่าย่าหนิงได้ใส่สับปะรดลงไปค่ะเพื่อความนิ่มเพื่อความเปื่อยนะคะ ว้าว มาซุยกับย่าหนิงนะคะความหิวไม่เข้าใครออกใครค่ะ อืม อืม เนื้อฉ่ำมากเลยอืม อืมยุ่ยมากเลย อืม อร่อยมากเลยค่ะ อืม หรือว่าเราหิว <laughs> หรือว่าเราหิว บวบหอมค่ะ สูงวัยอย่างเรา ผักลวกผักต้มดีที่สุดค่ะอืม อืม เคี้ยวง่าย ดูดูความฉ่ำ ดึงออก ว้า ยำ อันนี้มันจะเหมือนกับ กระดูกใบพายอ่ะ มันต้องใช้มีด อืม อืม ยำ ยำยำยำ ความหิวเป็นเหตุ ความหิวเป็นเหตุ ส้มตำก็ จานเลยค่ะ มาโซยกับย่าหนิง กินรีบๆไม่ได้ เพราะเราไม่ไป อร่อยมากอร่อยมาก ช่ำช่ำค่ะช่ำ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  ขอบคุณทุกการรับชม